สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการติดตั้ง Node-Red นะครับมีวิธีการติดตั้งอย่างไรมาดูคลิปกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Node.js นะครับ node นะครับแล้วก็ js นะครับแล้วก็กด enter ค้นหาเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เข้ามาที่เว็บนี้เลยนะครับหรือจะมาที่ดาวน์โหลดตรงนี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปที่ตัวเว็บก่อนเลยก็ได้นะครับ Node.js นะครับคลิกเลยนะครับ นี่คือหน้าตาของเว็บ Node.js นะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับการดาวน์โหลดเนี้ย ดาวน์โหลด for Windows เห็นไหมครับตรงนี้เราก็คลิกเลยนะครับ มันจะมีเวอร์ชันนะครับล่าสุดนะครับก็คือ 15.8.0 นะครับตอนนี้ตอนที่อัดคลิปอยู่นะครับให้เราคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับผมจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปก็แล้วกันนะครับก็กดเซฟครับ พอดาวน์โหลดลงมาเสร็จนะครับให้เราทำการติดตั้งนะครับ Node.js ที่เครื่องของเราก่อนนะครับโดยการ คลิกนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับกำลังโหลดอยู่นะฮะ เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการคลิกนะครับ Node.js เพื่อทำการติดตั้งนะครับกด run ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ Welcome to Node.js Setup ให้เรากดปุ่ม Next ครับ จากนั้นมาติ๊กตรง I accept นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็กด Next ครับ แล้วก็นะครับ path มันจะอยู่ที่ Program Files นะครับ Node.js เราก็กด Next อีกครั้งหนึ่งครับ มาถึงตรงนี้นะครับกด next ต่อเลยครับ แล้วก็นะครับ automatic install นะครับ tool ที่จำเป็นนะครับ ถ้าเราอยากให้มันนะครับทำแบบอัตโนมัติให้เรานะครับเราสามารถที่จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมจะ next ไปเลยนะครับ จากนั้นกดปุ่ม install นะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับเมื่อติดตั้งเรียบร้อยมันก็จะขึ้น complete นะครับ the Node.js Setup Wizard นะฮะแล้วเราก็กดปุ่ม finish ได้เลยนะครับ เสร็จสิ้นของการติดตั้ง Node.js นะครับใน step ที่1นะครับพอเราติดตั้ง Node.js แบบนี้เรียบร้อยนะครับ step ที่2นะครับให้มาที่นะครับตัวเบราว์เซอร์ของเราตรงนี้นะครับไม่ใช่เบราว์เซอร์ตัวทีตัว Search หรือว่าตัวค้นหานะครับคลิกนะครับ แล้วก็นะครับพิมพ์ cmd นะครับหรือว่า command prompt ของเราขึ้นมานะครับ cm มาแล้วนะฮะ command prompt นะครับไปที่โหมด command prompt แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการติดตั้งนะครับ Node-RED นะครับโดยการพิมพ์ npm นะฮะ npm นะครับแล้วก็เคาะวรรคนะฮะ install นะครับ install นะฮะ install นะครับเคาะวรรคนะครับ แล้วก็ขีดนะครับ g นะฮะขีด g นะครับเคาะวรรคนะครับ ขีดอีก 2 ขีดนะครับ แล้วก็ unsafe นะฮะ unsafe นะครับ unsafe นะครับ แล้วก็ขีดอีก 1 ขีดนะฮะ แล้วก็พิมพ์ perm นะฮะ เดี๋ยวคำสั่งนี้ผมจะแชร์ไว้ใต้คลิปสอนกันแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากก๊อปบ้างก็ได้นะครับ เคาะวรรคนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า node.js นะครับ node แล้วก็ขีด red นะครับ red นะฮะ คำสั่ง npm install -g นะครับ unsafe perm นะครับ node-red นะครับ เมื่อพิมพ์ตามนี้เสร็จเคาะ enter ได้เลยครับ จากนั้นนะครับก็รอสักครู่นะครับ ให้นะครับทำการติดตั้งนะฮะ Node.js ที่เครื่องของเรานะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อทำการติดตั้ง Node-RED เรียบร้อยนะครับมันก็จะบอกว่า npm install -g to update อ๋อถ้าเราอยากอัปเดตก็พิมพ์ตามเขาได้เลยตามนี้นะครับ ตอนนี้นะฮะ เวอร์ชัน7.5.1 นะครับ ถ้าคุณอยากได้ 7.5.2 คุณก็พิมพ์ตามนี้ โอเค ผมจะยังไม่อัปเดตนะครับ ก็จะใช้ตามนี้ไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการ run นะครับ Node-RED มาใช้งานทำยังไงนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Node-RED ขึ้นมาเลยนะครับ node นะครับ แล้วก็ขีดนะฮะ red นะครับ Node-RED แบบนี้กด enter เลยครับ มันก็จะขึ้นนะครับแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้ามันขึ้นJavaScript Node ตรงนี้นะครับ ให้เรากด allow access ด้วยนะครับ คลิกตรงนี้เลยนะครับ และบรรทัดตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้น server now running at 127.0.0.1 นะครับ แล้วก็นะครับ starting flow นะครับ start flow นะครับ เมื่อมันขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราพร้อมใช้งานแล้วนะครับ วิธีการก็คือนะครับ ให้เรานะครับพิมพ์ตัวนี้นะครับ http ตัวนี้นะครับ มาพิมพ์ตรงไหน มาพิมพ์ตรงเบราว์เซอร์ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเราก็กดแท็บตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับตามนี้นะครับ หรือ Copy มาเมื่อสักครู่นี้เลยก็ได้นะครับ เป็น 127.0.0.1:1880 นะครับ แล้วก็กด Enter ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่คือการเปิดนะครับ Node-Red ขึ้นมาพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งนะครับวิธีการใช้งานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันในคลิปหน้านะครับ ซึ่ง Node.js นี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะการรับข้อมูลส่งข้อมูลนะครับ แล้วก็ผ่านโปรโตคอลนะฮะมี Input Output นะฮะอย่างเงี้ยนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานนะครับ โอเคนะครับ วิธีการติดตั้ง Node-Red ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ